สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาทดสอบนะครับยิง Commado 8.6 นะครับ ลำกล้อง 8.6 นิ้วนะครับด้วยลูก 9 นะครับเบอร์ 12 นะครับลูก 9 จะลองยิงในระยะ 50 เมตรนะครับว่าการยิงในระยะ 50 เมตรนะครับจะสามารถป้องกันตัวได้หรือไม่นะครับสำหรับลูกซอง ด้วยลำกล้อง 8.6 นิ้วนะครับโดยที่ไม่ใส่โชคนะฮะเป็นลำกล้องที่ไม่มีโชคนะครับ ผมก็จะยิงไป ประมาณ โน่นนะครับ50 เมตร ตรงนู้นครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูเป้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระยะ 25 เมตรนะครับ เป็นระยะ 25 เมตร ก็จะเป็น 50 เมตรนะครับ ด้านหลังเป็นคันดินสูงนะครับ จะเล็ง เอางี้แล้วกัน เล็งมาที่ คนนี้แล้วกันนะครับตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะเล็งมาที่เป้านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะดูว่าคนนี้จะรอดหรือเปล่า ในระยะ 50 เมตรนะครับ 50 เมตรที่ ยิงด้วยกระสุน เบอร์ 12 นะครับลูกซอง 9 เมตรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ระยะนี้จะทำอันตราย ได้หรือไม่นะครับ ก็เป็นลูกซองที่ไม่ได้ใส่โชคนะครับ เป็นลูกซอง 8.6 ลำกล้องเดิมนะครับความยาว 8.6 โอเคเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกัน กระสุนที่ใช้นะครับก็จะเป็น NRC นะครับ OO Buck 9 เม็ดนะครับก็ กลุ่มค่อนข้างที่จะดีนะครับในระยะ 15 เมตร 20 เมตร ก็เดี๋ยวมาลองกันนะครับว่า 50 เมตรกับลำกล้องเดิมที่ไม่มีโชค นะครับเป็นลำกล้องเดิม 8.6 นิ้ว ผลของกลุ่มกระสุนยิงระยะ 50 เมตรจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคครับ บรรจุไป1นัดนะครับโอเคครับ ระยะ 50 เมตรนะครับเล็งไปที่หัวนะครับ เป้าตรงกลางฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มุมกล้องใหม่นะฮะ รีคอยแรงมากนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูเป้าหมายกันนะครับ เคลียร์นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูเป้าหมายนะครับNRC นะครับ ไม่เคย ขัดนะครับ ปลอกไม่เคยติด เดี๋ยวเราไปดูเป้าหมายครับ นะเป้าหมายอยู่ในระยะ 50 เมตรนะครับ เดี๋ยวดูว่า จะเข้ากี่เม็ดนะครับ หรือกระสุนจะตก ต่ำแค่ไหนนะครับ นี่นะครับเป้าหมาย ก็ระยะ 50 เมตรนะครับ เป้าหมาย ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปดูกลุ่มกระสุนนะครับ เป็นกระสุน NRC นะครับ OO Buck 9 เมตรนะครับ ระยะ 50 เมตร โอเค ผมเล็งมาที่ ตรงกลางตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกลุ่มกระสุนว่ากี่เม็ด 1 เม็ดนะครับ ตรงนี้ โอเค เข้า 1 นะครับ เข้า 1 เม็ด ส่วนเป้านี้ก็หลุดไปนะครับ 1เข้าตรงนี้ 1 นะครับ โอเค 1 2 3 นะครับ 3 เมตรนะครับ เป้านี้ไม่โดนคนนะครับ โอเค หลุดมาตรงนี้ครับ3 นัดนี้ไม่เกี่ยวนะครับ 3 นัดนี้ไม่เกี่ยว ตรงนี้ยิงไว้ก่อนหน้า ส่วนนัดที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือ นี่นะครับ นัดที่เพิ่มเติมเข้ามา 9 เมตรเมื่อกี้นะครับ ก็ถ้ายืนอยู่ประมาณเป็นกลุ่ม 3 2 3 คนก็น่าจะ โดนสักคนนะฮะ ระยะ 50 เมตร ก็กลุ่มก็จะกระจายกว้างเลยนะครับ กลุ่มก็จะกระจายเป้านี้เป้านี้เป้านี้นะฮะเล็งตรงนี้นะครับ ก็มีโดดมาตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เข้าคนนี้นะครับ แสดงว่ากลุ่มกระสุนก็จะอยู่ที่ประมาณ รัศมีนะฮะประมาณ 1.50 เมตรนะครับ รัศมีกลุ่มกระสุนก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.50 เมตร กลุ่มค่อนข้างที่จะบานนะครับ เพราะว่าลำกล้องก็ไม่ได้ใส่โช้คใส่อะไรนะครับ เป็นลำกล้องเดิมๆนะครับ เดิมๆ เป็น Commado ลำกล้อง 8.6 นิ้ว เหมาะสำหรับระยะประชิดนะครับ ต่อสู้ในบ้านนะครับ ในอาคาร ก็คล่องตัวนะครับ ส่วนระยะเกิน 50 เมตรก็ ยิงสุ่มๆ ยิงอะไรก็ อันตรายนะครับ ถือว่ากลุ่มยังทำอันตรายได้อยู่ เพราะว่า เหล็กเพจ ก็ทะลุไปขนาดนี้ก็ ไม่น่าจะ เหลือนะครับ ถ้าโดนคนนะฮะ ก็ถือว่าอันตรายอยู่นะครับ นะฮะ แรงกระสุนก็ยังไม่ตก ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะ เยี่ยมนะฮะเดี๋ยว เราจะลองทดสอบยิงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับติชมแนะนำกันได้ครับกับบั้งไฟล้าน Channel นะครับ ใครมีคำแนะนำก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ